สวัสดีครับเด็กๆทุกคนวันนี้เราจะเรียนกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับตอนนี้เราจะขึ้นในส่วนของหนังสือเล่มที่2นะครับ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มที่2วิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะครับเราจะคุยกันในเรื่องความหมายการอ่านและการเขียนเศษส่วนนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่1นักเรียนระบายสีหรือแรงเงาแสดงเศษส่วนที่กำหนดให้ได้ 2 เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีหรือแรงเงาและอ่านเศษส่วนนั้นได้นะครับยกตัวอย่างวันนี้เป็นวันเกิดของเด็กหญิงพอใจ เด็กหญิงพอใจก็จะมีเค้กสตรอเบอรี่อยู่1ปอนด์เนาะ มีเพื่อนมาร่วมงานวันเกิดอยู่4คนคนแรกฟ้าใสคนที่2ธงชัยคนที่3นาวินและคนที่4ชื่อยายไหม ทีนี้โจทย์เขาถามว่าถ้าเพื่อนได้ขนมเค้กคนละ1ชิ้นชิ้นละเท่าๆกันแต่ละคนได้ขนมเค้กจะเขียนแสดงจำนวนได้อย่างไร เรามาดูกันเลยว่าเค้ก1ปอนด์เนี่ยเมื่อเรานำมาแบ่ง4ชิ้นเท่ากันเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะ แต่ละคนก็จะได้ขนมเค้ก1ใน4ส่วนของเค้กทั้งหมดนักเรียนดูตรงนี้นะ1ใน4ส่วนเขียนแทนด้วย1ส่วน4อ่านว่าเศษ1ส่วน4ดังนั้นเพื่อนแต่ละคนก็จะได้ขนมเค้กดังนี้ ฟ้าใสได้ขนมเค้ก1ส่วน4ของเค้กทั้งหมดธงชัยได้ขนมเค้ก1ส่วน4ของเค้กทั้งหมดนาวินได้ขนมเค้ก1ส่วน4ของเค้กทั้งหมดยายไหมได้ขนมเค้ก1ส่วน4ของเค้กทั้งหมด นะคะ1ใน4ส่วนเขียนแทนด้วย1ส่วน4อ่านว่าเศษ1ส่วน4นักเรียนสังเกตว่า1ตัวบนเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวเศษ4ตัวล่างเนี่ยเราจะเรียกว่าตัวส่วน ทีนี้ตัวอย่างเด็กชายนาวินต้องการแบ่งครึ่งกระดาษ นักเรียนคิดว่าจะมีวิธีการพับแบ่งครึ่งกระดาษได้อย่างไรอันนี้มาดูนะภาพแรกแบ่งครึ่งกันไหมเอ่ย แบ่งครึ่งได้นะคะภาพที่2แบ่งได้ ภาพที่3แบ่งได้ ภาพที่4แบ่งไม่ได้เพราะแบ่งไม่เท่ากันและภาพสุดท้ายก็แบ่งไม่ได้เพราะแบ่งไม่เท่ากันนั่นเอง การแบ่งเป็น เท่ากันนะคะก็จะแบ่งอันนี้พับครึ่งเป็น2ส่วนเท่ากันก็จะมีอยู่3รูปนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตสีเขียวที่เขาระบายในช่องสี่เหลี่ยมเนาะอันนี้ก็คือ1ใน2ของกระดาษ1แผ่นก็คือเศษ1ส่วน2นั่นเองนะคะ ทีนี้เขาระบายสีมันมีอยู่ทั้งหมด3ช่องเขาระบายสีเขียวมาอยู่ตรงช่องกลางนะครับช่องกลางก็คือช่องที่2ระบายสี1ใน3ของกระดาษ1แผ่นเราจะเขียนแสดงเศษส่วนได้ ดังนี้นะคะก็คือเศษ1ส่วน3นั่นเองเก่งมาก ดังนั้นเศษส่วนก็จะประกอบไปด้วยตัวเศษตัวเศษก็คือจำนวนที่เรากล่าวถึงก็คือสิ่งที่เราระบายสีกำกับไว้นะครับส่วนตัวส่วนก็คือการแสดงจำนวนส่วนทั้งหมดที่เท่ากันนะครับ มันจะมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีพร้อมทั้งเขียนคำอ่าน ข้อแรกเศษ1ส่วน2ทำไมต้องบอกว่าเศษ1ส่วน2เห็นนักเรียนสังเกตสามเหลี่ยมตรงนี้ สีเขียวคือส่วนที่เขาระบาย ทีนี้ข้อที่2สีส้มที่เขาระบายก็คือระบายอยู่1ส่วนนะคะ เราจะอ่านว่าเศษ1ส่วน3นะคะอันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3ส่วน อันนี้ก็คือเศษ1นะคะเศษ1สีส้มคือเศษ1และมีทั้งหมด3ส่วน ข้อที่3อันนี้มีกี่ส่วนเอ่ยมี4ส่วน เศษ1นะคะ ต่อไปข้อที่4มีอยู่ทั้งหมดกี่ช่อง4ช่อง ทีนี้เขาระบายสีม่วงๆนี่กี่ช่องเอ่ย2ดังนั้นเราจะอ่านว่าเศษ2ส่วน4ข้อที่5อันนี้เป็น กี่เหลี่ยมเอ่ย6เหลี่ยมนะคะ6เหลี่ยมเขาระบายสีฟ้าทั้งหมดกี่ส่วน1 2 3 4ทั้งหมดจะมีอยู่เศษ4ส่วน6นะคะ6ส่วนนะคะส่วนที่ระบายสีจะมีอยู่ทั้งหมด4ส่วน ข้อที่6ข้อที่6จะมีกี่ส่วนนักเรียนก็นับดู1 2 3 4 5 6 7 8มีอยู่ทั้งหมด8ส่วน ส่วนที่เขาระบายสีมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย1 2 3 4ดังนั้นข้อนี้เราจึงอ่านว่าเศษ4ส่วน8ทีนี้คำถาม ให้นักเรียนสังเกตรูปตรงนี้นะเขาระบายสีเขียวที่ม้านะคะสีเขียวตรงนี้เขาแบ่งไม่เท่ากัน จากรูปสามารถเขียนแสดงเศษส่วนได้หรือไม่เพราะเหตุใด ได้หรือไม่เอ่ยไม่ได้เพราะการเขียนเศษส่วนจะต้องแสดงถึงส่วนที่แบ่งเท่าเท่ากันนั่นเอง รูปที่สอง จากรูปนักเรียนคิดว่าสามารถเขียนแสดงเศษส่วนได้หรือไม่ ได้เก่งมากนะครับอันนี้เขาระบายอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนเอ่ย2ส่วน1 2 3 4 5 6จะมีอยู่ทั้งหมด6ส่วนระบายไปแล้ว2ส่วนนะครับเราก็เลยเขียนแสดงเศษส่วนได้เป็นเศษ2ส่วน6นะครับ สรุปบทเรียนในวันนี้เศษส่วนเป็นสัญลักษณ์ที่เราใช้แสดงจำนวนประกอบด้วยหนึ่งคือตัวเศษตัวเศษเขาก็จะเขียนไว้ด้านบนนะครับด้านบนส่วนตัวส่วนเนี่ยเขาจะเขียนไว้ด้านล่างซึ่งแบ่งเท่าเท่ากันนะคะจะมีเส้นคั่นระหว่างตัวเศษกับตัวส่วนนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนไปทบทวนเศษส่วนนะครับให้แม่นยำนะครับภาระงานของนักเรียนในวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้าที่4นะครับหน้าที่4สำหรับบทเรียนครั้งต่อไปเราจะมาเจอกันในเรื่องของเศษส่วนแท้และก็เศษเกินนะครับสำหรับวันนี้ครูโด่งก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงถัดไปนะครับสวัสดีครับ